เปิดเรื่องจริงแอนจักรพงษ์สาวข้ามเพศหมื่นล้าน กว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แอนจักรพงษ์หรือก่อนหน้านี้รู้จักกันในชื่อแอนดรูจักรพงษ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในครอบครัวคนจีน โดยเป็นลูกชายคนโตของบ้าน จบการศึกษาระดับมัธยมและมหาวิทยาลัย ด้านรัฐศาสตร์ที่ประเทศออสเตรเลีย กว่าจะมาเป็นแอนจักรพงษ์ในวันนี้เรียกได้ว่าชีวิตเธอลำบากมาก่อน ถึงแม้ว่าเธอจะไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลียตั้งแต่อายุ สิบหก ปี แต่เธอก็ต้องทำงานพิเศษไปด้วย เพื่อเป็นการหารายได้ให้กับตัวเอง โดยเธอทำงานเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน แบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ช่วยที่บ้านในเรื่องของกำลังทรัพย์ในการส่งเสียตัวเองเรียน ซึ่งในสมัยเด็กเธอมักถูกหลายๆคนดูถูกไว้ว่าเกิดเป็นตุ๊ดไม่มีวันเจริญและประสบความสำเร็จ มันจึงเป็นแรงผลักดันหลักที่ทำให้เธอสู้และนำคำนั้นมาเป็นแรงผลักดันตัวเองให้กลายเป็นคนที่ดีและลบคำสบประมาทที่หลายๆคนเคยดูแคลนเธอเอาไว้ จนเธอสามารถคว้าความสำเร็จและกลายเป็นสตรีข้ามเพศหนึ่งเดียวในอาเซียนที่เป็น ซี อี โอ ของบริษัทมูลค่านับล้านโดยเธอนั้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัท เจ เค เอ็น Global Media จำกัด ผู้นำเข้าและส่งออกลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากทั่วโลก มีคอนเทนต์นำเสนอทุกช่อง ทั้งในไทยและต่างประเทศ และที่เป็นตัวชูโรงของเธอ นั่นก็คือซีรีส์อินเดียที่ขายได้หลักพันล้าน จนหลายๆคนต้องยกฉายาให้กับเธอว่าเจ้าแม่ภารตะพันล้านนั่นเอง นอกจากนี้แอนจักรพงษ์ยังติดหนึ่งในห้าของสตรีข้ามเพศที่รวยที่สุดในโลก จากนิตยสารชื่อดัง โดยปัจจุบันมูลค่าทรัพย์สินของเธอมีประมาณ สองร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หกจุดสาม พันล้านบาทนั่นเอง